ราศีกัน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม เดือนมกราคม ด้านการงานของชาวราศีกันจะต้องแก้ไขเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยก่อน ด้านการเงินจะหาเงินได้ดี และจะมีโชคลาภทางการเงินด้วย ด้านความรักคนที่มีคู่เริ่มจะมีความคิดที่ไม่ตรงกัน และชอบพูดกระทบกระทั่งถึงผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่าย ส่วนคนโสดจะมีปัญหา ผู้ใหญ่ของแฟนคอยขัดขวาง เดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้เจ้าของชะตาราศีกัน งานใหม่ มั่นคง แต่ก็เป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้น จึงทำให้ธุรกิจยังไม่เติบโตถึงที่สุด ส่วนด้านการเงินจะได้เงินก้อนใหญ่สามารถไปดำเนินการเกี่ยวกับบ้านและรถยนต์ได้ ส่วนด้านความรักคนที่มีคู่แล้ว ผู้ใหญ่ของคู่ครองจะเจ็บป่วย ส่วนคนโสดยังมีปัญหากับผู้ใหญ่ของคนรักที่ไม่ปลื้ม เดือนมีนาคม งานที่คนราศีกันทำในปัจจุบันนี้ยังไม่ค่อยดี เพราะผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็ต้องแก้ไขเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยก่อน ส่วนด้านการเงินการเงินดีมาก จะหาเงินได้คล่อง ด้านความรัก คู่ของราศีกันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ เดือนเมษายน ช่วงนี้งานของคนราศีกัน ผู้ใหญ่สนับสนุนอาจจะได้ไปดำรงตำแหน่งที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ด้านการเงินจะใช้เงินเยอะช่วงนี้ ด้านความรักแฟนของชาวราศีกันฐานะและหน้าที่การงานดีความรักมั่นคงผู้ใหญ่สนับสนุน เดือนพฤษภาคม ช่วงนี้งานของคนราศีกันไม่ค่อยดี อาจจะถูกโยกย้ายไปต่างจังหวัดและไม่ประสบกับความสำเร็จ ธุรกิจที่ขยายไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ยังไม่ดี ไม่ได้ตามเป้าหมาย ด้านการเงินจะได้เงินก้อนใหญ่ ถ้าไม่ได้จากมรดกจากผู้ใหญ่ก็ต้องได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้อาจจะต้องลองไปขอเลขมาซื้อลอตเตอรี่ดูบ้าง ด้านความรักคู่ของชาวราศีกันฐานะและหน้าที่การงานดี เพอร์เฟกต์ที่สุด และผู้ใหญ่ก็สนับสนุนความรักด้วย เดือนมิถุนายน ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าดี ผู้ใหญ่สนับสนุนดีด้านการเงินรายจ่ายสูงมาก โดยเฉพาะต้องดูแลการเงินให้แฟนด้วย ส่วนด้านความรักคนที่มีคู่แล้วความรักมั่นคง ส่วนคนโสดจะเจอกับคนที่มีฐานะและหน้าที่การงานดี เดือนกรกฎาคม ช่วงเดือนนี้การงานของชาวราศีกันดีมาก คนที่เป็นลูกจ้างก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น โดยมีผู้ใหญ่สนับสนุน คนที่ทำธุรกิจก็จะประสบกับความสำเร็จตามเป้าหมาย ส่วนด้านการเงินจับอะไรก็ได้เงิน มีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ส่วนด้านความรักมั่นคงมาก เดือนสิงหาคม ช่วงนี้งานของชาวราศีกัน ดีมาก เพราะมีผู้ใหญ่เป็นแบ็กอัพอยู่เบื้องหลัง ส่วนด้านการเงินจับอะไรก็ได้เงิน และยังมีโชคลาภอีก เรียกว่ามีเงินไหลเข้ามาตลอดเวลา ด้านความรักมั่นคงมาก ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็สนับสนุนดีมาก เดือนกันยายน หน้าที่การงานของชาวราศีกันเจริญก้าวหน้ามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือผลักดันอยู่เบื้องหลัง ส่วนด้านการเงินไม่มีปัญหา มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนด้านการเงินให้ต่างหาก ส่วนด้านความรักก็มั่นคง ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็สนับสนุนเป็นอย่างดี เดือนตุลาคม ด้านการงานของชาวราศีกัน คุณเป็นคนขยันทำงาน ผู้ใหญ่มองเห็นจึงมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานให้ ส่วนด้านการเงินมีเงินไม่ขาดมือ แต่ช่วงนี้ก็มีรายจ่ายสูง ส่วนด้านความรัก ชาวราศีกันกับแฟน รักกันมั่นคงดี เดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้กิจการงานของชาวราศีกันเป็นดวงชีพจรลงเท้า จะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานบ่อยๆ ส่วนด้านการเงินมีแต่เรื่องจ่ายออก แต่ต้องระวังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจะมาขอยืมเงินต้องใจแข็ง ถ้าให้ไปก็สูญแน่นอน ส่วนด้านความรักคู่ของชาวราศีกัน ดีมาก และมีความรักที่มั่นคง เดือนธันวาคม ช่วงนี้งานของชาวราศีกันจะต้องแก้ไขเรื่องเอกสารสัญญาให้เรียบร้อยก่อน ด้านการเงินจะหาเงินได้มาก และจ่ายออกมากเช่นกัน ด้านความรักช่วงนี้เป็นช่วงความรักที่มั่นคง และดีต่อกัน